ผมกลับกรุงเทพบ่อยมากคนเดียวบ่อยบ่อยเลย
ครับ ครับ
จากบุรีรัมย์จากอะไรอย่างเงี้ยแล้วในหัวผมก็จะแบบเออให้เพื่อนเคยเล่าไอ้นู่นเล่าไอ้นี่อย่างอย่างอันนึงอันเนี้ยน่ากลัว
อ่ะอ่ะตอนไหนตอนไหน
เพื่อนผม ขับขับรถไปต่างจังหวัดนี่แหละพี่แล้วมันเจอสมมติขับอยู่ใช่ไหมพี่แล้วมันก็เห็นคนแก่ว่าแบบอยู่ข้างๆข้างๆทาง
ครับ
มันก็ขับไปมานั่งไปกับแฟน ไปพักแล้วพี่แล้วก็ขับผ่านไปอีกแป๊บหนึ่งเจอคล้ายๆเดิมมันก็ผ่านไปอีก อีกแป๊บหนึ่งมันเริ่มเอะใจพอหันไปมองซ้ายพี่แม่งเว้ยแม่งวิ่งอยู่ข้างๆรถอ่ะรถวิ่งอยู่เจ็ดสิบแปดสิบอ่ะ แม่งวิ่งอยู่ข้างๆรถ
เฮ้ยเหี้ย
แฟน แม่งวิ่งอยู่ข้างๆพี่แล้วมันกระโดดต่อไอ้ตรงข้างกระจกกระจกไอ้กระจกเลี้ยวซ้ายอ่ะกระจกฝั่งนู้นอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
เออ
ผู้หญิงแม่งนั่งแบบแบบนั่งนั่งร้องไห้แบบตัวแข็งอ่ะน้ำตาไหลเพื่อนบอกแม่งเมียมันไม่กล้าพูดอะไรเลยนั่งแบบแข็งเลยเพื่อนแล้วเพื่อนแม่งสติแตกแล้วอ่ะแม่งเหยียบกระจายเลยอ่ะแล้วพี่คิดดูดิ ก่อนอยู่กระจกข้างฝั่งฝั่งซ้ายแล้วมองแล้วก็แบบเคี้ยวหมากอ่ะ
เฮีย้
เหี ย ขนลุกเลย
โอ้ย
แล้วมันกลาย แม่งกลายเป็นภาพหลอนพี่แม่งกลายว่าเวลาผมอ่ะอย่างผมไปบุรีรัมย์ผมไปแข่งมอเตอร์ไซค์เงี้ย ขากลับแม่งจะนึกถึงไอ้ช็อตหานี่ประจำแล้วผมกลับแบบ บุรีรัมย์แบบผมออกจากบุรีรัมย์ประมาณสักหนึ่งสองทุ่ม
ครับ
ผมก็จะมาถึงกรุงเทพประมาณนู่นตีสอง
ครับ
แล้วพี่ต่างจังหวัดแม่งน่ากลัวถนนน่ะ แล้วผมขับกับ
อ่า
นั่งคนเดียวอ่ะพี่แล้วเนี่ยคนเดียวเนี่ยผมไม่เคยแบบไม่ค่อยกล้ามองกระจกซ้ายกลัวช็อตอย่างเงี้ยแม่งมานะถ้ามาก่อนนี่ไม่กลัวผีอ่ะแต่ก็คงทำใจไม่ไหว แม่งน่ากลัว
เออ
โอ
อาจจะแบบว่า
พี่คิดดู
้
อาจอาจอาจจะคุมสติตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยนะเออ
ตอนนั้นรถ คว่ำแล้วพี่
อ๋ออ๋อ
เออ
แต่พี่ แบบเห็นแม่งวิ่งตามอ่ะวิ่งไม่เท่าไหร่แม่งกระโดดออกข้างรถแล้วมองหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็เคี้ยวหมากให้พี่เห็นหน้าอ่ะ
ผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้ชาย
เย้
เ
พี่
แบบ
อ๊ะ
แก่ๆพี่
ผู้หญิงแก่
เคี้ยวหมากอ่ะพี่สมัยใช่แต่เรื่องนี้สิบกว่าปีนะเรื่องนี้สิบกว่าปีเพราะ
ๆไม่นาน
พี่จำได้สมัยก่อนจากกรุงเทพไปพัทยามันจะวิ่งสายในสายเก่า
ครับ ครับ
และสายเก่ากับพี่แม่งแบบเปลี่ยวอ่ะเปลี่ยวมาก
อ๋อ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 
แบบ แล้วสมัยนู้นเออแล้วมันก็เปลี่ยวมากโอ้แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่โจษจันมากโจษจันแบบในกลุ่มเพื่อนๆแบบคนพูดถึงเยอะ